ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่รถไฟฟ้า Bts Mochit นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูดอกไม้ตอนนี้ดอกไม้ที่ อันนี้บานแล้วเห็นปะ นี่ โอ้สวยมาก ดอกมันบานหมดแล้วที่แบบจตุจักรอะทุกคน นี่ พาดูอุ้ยอุ้ยน้องกระรอกกระรอก อุ้ยอุ้ยเสียงกระรอกอุ้ยบานสวยมาก โอ้ ดูดิ มันเยอะมากแต่ว่าถ่ายอุ้ยนี่นี่มันต้องถ่ายตรงนี้สวย สีชมพูสวยมากเลยอะ เดี๋ยวก็จะพาแบบทุกคน เดี๋ยวขอแบบ อู้เสียงกระรอก
นั่นคือสิ่งนั้นหรอก
ใช่เมื่อกี้เสียงกระรอกกระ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  โอ้ดอกไม้สวยมาก ดูบรรยากาศอ่ะ โอ้อันนี้คืออยู่ที่ จตุจักรนะเดี๋ยวเราแบบลองพาเดินดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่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 บนหัวเลยนี่ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปถ่ายบนสะพานลงมา นี่ เนี่ยถ้าใครมาก็คือออกจตุจักรประตูหนึ่งหรือว่า MRT Chatuchak ประตูสองก็ได้อุ้ยนี่สวยตรงนี้ก็สวย <laughs> เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปฝากเพื่อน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 พี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนก่อนนะ ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้สวยมากอะทุกคนแต่ว่าถ้าอยู่ข้างบนจะสวย โอ้ยเนี่ยตรงนี้อันต้นนี้ก็สวย นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ ต้นนี้สวย ต้นนี้นี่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  มันเป็นต้นเล็กๆนะแต่ว่าโอ้โหต้นต้นนิดเดียวแต่ออกดอกแบบ พุ่มใหญ่มาก คุณมันต้องถ่ายด้านไหน ใช่เขามานั่งแบบพักผ่อนไงสวนจตุจักรเงินดอกไม้ตรงนู้นนี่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 อุ้ยต้นนี้อุ้ยบานมันบานสวยมากเลยอะ อลังการมาก
เพราะอันนั้นเริ่มลุยละ
อืม แต่คือมันสวยแต่ว่ามันมันร่วงไวไง นี่เต็มเลย ไปเราไปทางนี้ <laughs> ย้อนกลับ เนี่ยสวยดีเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงสะพานตรงเนี้ยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตรงสะพานให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน สวยมาก คือมันเป็น มันเป็นแบบสีชมพูสวยใช่ ดู โอ้ยเนี่ยตรง บี ที เอส เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไว้ ก็ถ้าแบบ คือถ้าใครมีโอกาสมาก็ ลองแวะมาดูได้นะ แต่ไม่รู้ว่าถ่ายแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะ มันไม่ใช่กล้องใหญ่ไง <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปตรงสะพานแล้วก็ถ่ายตรงมุมสะพานให้ดู สวยมาก ว้าว บานเยอะเลยแล้วแล้วคืออ๋อกระรอกเขามากินดอกมากินยอดอ่อนมันเพราะว่าตอนนั้นที่ไปเห็นที่เอ่ออะไรนะไปเห็นที่แบบสวนรถไฟอ่ะ เข้ามาแบบ เนี่ยมาเล่นยอดอ่อนมันอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ต้นนี้ทำไมทำไมต้นนี้ดอกไม่เหมือนเพื่อน เนี่ยดูดูอุ้ยต้นนี้ดอกไม่เหมือนเพื่อนทุกคน อืม เนี่ยต้นนี้ดอกไม่เหมือนเพื่อน โอ้สีชมพูสวยมาก เฮ้ยมันต้องมุมมันต้องมุมนี้นี่นี่มุมนี้สวย
สีขาว
เนี่ย โอ้ โอ้ สวยมาก ยาวสวยอ่ะ เห็นไหมมันยาวไปถึงนู่นเลย ผมมันต้องไปมุมนี้นี่โอ้โหคนเขาถ่ายรูปกันเต็มเลยเนี่ย อุ้ยนู่นยังเห็นถึงนู่นเลย ป๊าบ ป๊าบนานๆนานๆออกทีนานๆออกดอกที คนเริ่มมาถ่ายรูปกันแล้วอะ เดี๋ยวเราแบบว่า ใครอยากดูรูปก็คือไปดูในเพจ Sunny on Tour นะฮะ Sunny on Tour ก็จะอัปเดตรูปภาพให้ทุกคนได้ชมนะครับ ว่าแบบเป็นยังไงบ้าง สวยอะ คือของจริงสวยมากเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นสีชมพูว้า นู่นยาวไปถึงนู่นเลย สามารถแบบมาลงที่ บี ที เอส แล้วก็เดินชมได้ อ่า หนึ่งปีมีครั้งนะนานๆมีครั้งหนึ่งนะ เออเยอะมากเลยเนาะ คิดว่ามันจะไม่เยอะแต่มันเยอะอยู่นะเนี่ยเพราะว่าแบบดูดิยาวไปถึงนู่นเลยนอกจากฝั่งด้านนี้แล้วนี่ด้านหลัง ด้านหลังก็มีนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้เยอะมาก ดูซะก่อนดูซะก่อน นี่อันนี้ป้ายรถเมล์นุนยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะทุกคนสวยมาก เราก็มาถ่ายกัน <laughs> เราก็มาถ่ายกันกลางวันเลย กลางวันแจ่มๆนี่แหละ ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศไปด้วยกัน อันนี้ก็คือถ่ายรูปไปด้วยอะไรไปด้วยนะ สีมันสวยมากเลยมันชมพูแบบ ตอนนี้เราก็อยู่ป้ายรถเมล์นะฮะ อยู่บนสะพาน บี ที เอส นะครับตอนนี้แล้วก็ให้ดูบรรยากาศนะ สวยมาก ชิล เนี่ยมีรถสายแปดสาย เอ หนึ่ง สายอะไรผ่านน่ะเยอะแยะเลย ด้านในก็มีนะ แต่ว่าทุกปีอะที่เนี่ยมันจะออกดอกอย่างเงี้ยทุกปีเลย แต่ว่าเราเราชอบฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยสวยมากอะมันอยู่ใกล้ด้วยแหละมันก็เลยสวย เห็นไหม สวยมากถ้าอากาศหนาวๆหน่อยนะอุ้ยมาถ่ายตอนเย็นเนี่ยคนเขาไปถ่ายรูปกันข้างล่างเพราะว่าดอกมันร่วงไงพอดอกร่วงปุ๊บแล้วก็มันก็เป็นสีชมพูสวย สวยมาก เนี่ยมุมมุมนี้แบบ ออกดอกหนามาก มุมแรกทุกปีที่มันสวยๆแต่ว่ามันน่าจะแบบชมพูยาวไปเนาะ มันชมมันมีสีเขียวตรงนี้กั้นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวขอดับยืนถ่ายรูปก่อนนะทุกคน ให้ทุกคนดู สวยจริง อ่าเนี่ยคนเริ่มคนเริ่มทยอยมาถ่ายรูปกันแล้วนะเพราะว่าสวยดี อันนี้รถไฟฟ้าไปแล้วนะฮะรถไฟฟ้า ว้าว ว้าว สวยมาก ก็คือให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ <laughs> ให้ดูบรรยากาศ ฟินฟิน ดอกเริ่มบานวันนี้คือวันที่สิบ วันที่สิบนะครับสิบมีนาคมนะครับนี่ตอนที่เราถ่าย สิบมีนาคมเลยสดๆเลยเดี๋ยวว่าถ่ายแล้วก็ลงเลยนะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศด้วยกันนะ เพื่อใครจะมาถ่ายรูปก็จะได้แบบว่ามาได้ทันท่วงที สวยมาก ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนเห็นบางคนแบบคนเริ่มทยอยมาแบบว่ามาถ่ายรูปมาอะไรกันเยอะแยะแล้ว อุ้ยมันอุ้ยน่าเดินไปตรงนู้นเนาะ นู่นเดินไปนู่น <laughs> อ๋อมันมีแบบสกายวอล์กเดี๋ยวไปเดินสกายวอล์กกันดีกว่าไหม นี่ ประมาณนี้นะฮะ สวยมาก ไปทุกคนอันนี้คือ มาที่ บี ที เอส แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินสกายวอล์กนะครับ เราจะเดินตามสกายวอล์กไปเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศกัน จะเห็นหรือเปล่าเหอะ <laughs> มีสกายวอล์ก บี ที เอส นะครับสกายวอล์ก บี ที เอส นะครับ เนี่ย มุมเมื่อกี้สวยแต่ว่าอันนี้มันจะแบบอาจจะมีต้นไม้บัง เนี่ยแต่ว่าเราต้องไปตรงนู้นสกายวอล์กนู้นน่าจะเห็นชัด ดอกไม้สวยสวย โอ้ ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่นี่นี่เดี๋ยวต้องไปสกายวอล์กตรงนี้น่าจะเห็นนะโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ ห <laughs> รือว่าไม่ใช่ว่าเขาทำเอ่อแผงกั้นนะ ไม่กั้นไม่กั้น อ่ะพูดเองตอบเองนะทุกคน อุ้ยสวยมากตรงเนี้ยโอ้ยมุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย โอ้ยสวยมากเลยสวยมากสกายวอล์ก นี่ เดินออกมาจากสถานีเวลาเปิดตีห้าตีสี่ห้าสิบถึงตีหนึ่งครึ่งว้าวตรงนี้ก็สวย นี่สวยมากเลย เป็นสีชมพู นี่ ว้า อุ้ยเหมือนอุ้ยเสือสวยมากสวยมาก มันยาวไปถึงนู่นเลยอะ เป๊ะมากเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวคนก็ทยอยมาถ่ายรูปกันแล้วเนี่ยเพราะว่าสวยมาก เนี่ยอยู่ตรงสกายวอล์กพอดีเลยนะ มันเป็นแบบ feel สีชมพู ตลอดทาง นะ เดี๋ยวลองเดินไปสกายวอล์กตรงนู้นดีกว่า ไป ไปลองเดินไปดูตรงสกายวอล์กดีกว่า นี่ โอ้ตรงนี้มันก็สวยเนาะ วิว บรรยากาศมันได้แต่ว่ามันต้องเป็นตอนตอนค่ำนะ <laughs> ตอนนี้มาเดินไม่ได้นะทุกคน ดูบรรยากาศ โอ้ นี่ ยาวไปถึงนู้นเลยอ่ะ โอเค เฮ้ยมันเป็นบันไดเลื่อนอ่ะ <laughs> มันเป็นบันไดเลื่อนขึ้นอ่ะ เออ <laughs> เออยืนบันไดเลื่อนอันเนี้ยอ่ะทุกคน อ่ะไปไปตามบันไดเลื่อนนะ <laughs> ก็ไปตามบันไดเลื่อนนะอ่ะตั้งไว้อ่ะตั้งไว้อ่ะเดี๋ยวให้ไปตามบันไดเลื่อน โอ้ย สีชมพูยาวไปถึงนู้นเลย ยาวไปนู่น โอ้เยอะมาก มาถ่ายรูปกันนะ มาถ่ายแบบแถวๆเนี่ยข้างล่างในสวนก็ได้ถ่ายในสวนแล้วก็แบบถ่ายออกมามันก็จะเห็นเหมือนกัน เออ อย่างเจ๋งอ่ะแล้วรถไฟก็คือมีทางเลื่อนด้วยอ่ะ เป๊ะมาก ไม่ได้มานานแล้วไม่รู้ว่าเขามีทางเลื่อนแล้ว อ๋อสิ้นสุดทางเลื่อนนู้น โอ้สีชมพูสวยมาก ตอนนี้เรามาถึงนี้นู่น เห็นไหมมีบานบานหมดเส้นทางเลยยาวมากนี่ตอนนี้คือเราเดินมาจนแบบว่าจะสิ้นสุดสกายวอล์กแล้วเนี่ย พามาดูถึงตรงนี้เลย นี่ นี่ยาวไปถึงตรงนี้ อันนี้คือเป็นแบบว่าเอ่อ เนี่ยมันจะมีประมาณถึงตรงนี้แหละทุกคนนี่เดี๋ยวที่มันบานเห็นนะบานอุ้ยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูดอกไม้ใกล้ๆเห็นนะ สีชมพูสวยมาก คือเขาไม่มีใบไงแล้วเขามีแต่ดอกพอมันออกดอกปุ๊บมันเป็นสีชมพูมันก็สวยงามอันนั้นตึก เอ่อ หมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ ยาวๆไป ให้ดูด้านหลังให้ดูด้านหลังเนี่ย อุ้ยสวยมากสีชมพูแต่ว่า คือตาเราอะมองเห็นเป็นสีชมพูสวยมากแต่ว่ากล้องออกมาอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่เราก็เดินย้อนกลับมานะครับด้านล่างนั้นคือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ประตูสาม หมอชิด เดี๋ยวไปทางนี้แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปทางเดิมนะครับแล้วก็จะไปลงรถไฟฟ้าใต้ดินอีกฝั่งหนึ่งเพราะเดี๋ยวไปเดินดูอีกนิดนึงอุ้ยตรงนี้ก็สวยอะสีชมพู ของจริงมันสวยมากแต่ว่าทำไมถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวย ต้นต้นนี้แหละเป็นต้นที่แบบว่า อยู่ใกล้กับทางขึ้นแล้วก็ชัดสุดนะทุกคนเนี่ยสวยมาก คนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยตรงจุดเนี้ยนู้นเราเดินไปถึงนู้นแล้วแล้วเราก็ย้อนกลับมา <laughs> สวยมากเดี๋ยวเราลงลงย้อนกลับไปเมื่อสักครู่เราแบบเดินลงด้านล่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินย้อนกลับแล้วก็นี่ ให้ดู โอ้ นี่จตุจักรก็มีนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาก็ถ่ายได้เลยแต่ว่าถ้าจะให้มันสวยๆหน่อยอ่ะมันต้องประมาณสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะตอนที่พระอาทิตย์กำลัง ตกดินอะไรเงี้ยแล้วก็แสงอาจจะไม่ได้แรงขนาดนี้อันนี้คือแสงมันสัด มันทำให้แบบว่าดอกไม้อาจจะไม่ได้สวยมากไปทางนู้น เดินตรงไปไปลงนู้น นี่ทุกคนเราพาเดินมาฝั่งด้านนี้นะมาดูให้ครบมาดูให้ครบจบกระบวนความ นี่ด้านบนเห็นปะ แต่ว่า นั่งรถไฟฟ้ามันจะเห็นชัด ถ้าเดินมาหรือว่านั่งรถเมล์ฝั่งตรงข้ามมันจะเห็นชัดแต่ว่าถ้ามาเดินมาอยู่ใต้ต้นเงี้ยมันก็จะไม่เห็นเท่าไหร่ นี่นี่นี่ อ๋อมันต้องอ๋อเรารู้แล้วมันต้องขึ้นขึ้นสะพานลอย <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นสะพานลอยกัน รถไฟมา นี่ นี่ไงเห็นไหม ตัวนั้นคือรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ใต้ดิน นี่ ให้ดูปันนี้โอ้โห สวยมากนี่ สีชมพูสวยงามแต่ว่า แดดก็ <laughs> นี่สวยมากสีชมพูไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าสวยมากเลยทั้งแถบเลยเยอะมากก็ลองแวะมาถ่ายรูปได้นะครับทุกคนนี่ ยังมาถ่ายที่สะพานนี้ก็ได้นี่เห็นไหม ย้อนกลับไปก็จะสวยดี นี่ดอกไม้ เนี่ยยาวไปถึงสุดด้านนู้นเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวซันไปรถไฟฟ้าใต้ดินละ บ๊ายบาย